เรื่องนี้นะมีมีจุดจบสองทางนะว่าคุณปอยเนี่ยถ้าไม่ขึ้นแท่นเป็นเซเลบ ก็จะร่วงไปเป็นมิจฉาชีพ หมอดูคนนี้ ก็มีดูแล้วเนี่ย ดูจากกลุ่มอาการแล้วเนี่ยดูท่าทางหมอดูอะจะรุ่งมากกว่าร่วง คือดูทรงตอนนี้คนที่โดนขุดอะเป็นคุณปอย
อืม
แล้วเรื่องน่าจะจบลงตรงที่หมอดูอะถูกใส่ร้าย
อืม
แล้วสังคมก็จะเอนอัพ ไปเชื่อหมอดูคนนี้มากกว่าเดิมด้วยนะซึ่งทั้งหมดเนี้ยไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกพี่แขกไม่ได้ชี้ผิดชี้ถูกนะแต่พี่แขกกำลังมองเส้นเรื่องและการทำงานของโซเชียลมีเดีย มองการทำงานของแมสมีเดีย และมองการเข้ามา involve ในเรื่องนี้ของอินฟลูและดาราต่างๆและท้ายที่สุดอะคุณก็จะได้ก้อนใหม่ ของสินค้าตัวใหม่ เพื่อตอบสนองต่ออุตสาหกรรม
อืม
สื่อที่มีหลาย actor เข้ามาแชร์ผลประโยชน์ร่วมกันดังนั้นเราซึ่งเป็นผู้เสพสื่อเนี่ยค่ะเรามีหน้าที่ปกป้องตัวเองนะ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อใครเลย แล้วก็ติดตามเรื่องเหล่านี้ในฐานะเป็น entertainment ในอีกโสดหนึ่ง
อืม ครับ คือส่วนหนึ่ง ก็เพราะว่า ผมกับพี่แขก ผมขอสรุปเอง อัน อันไม่รู้สรุปผิดหรือเปล่า เราไม่มูทั้งคู่ไหมอ่ะ
ใช่
พี่แขกไม่ ใช่ไหมผมก็ไม่
ไม่เลย
ผมธูปยังไม่จุดเลย แต่ แต่ผมยกมือไหว้พระนะพี่แขก ผมยกมือไหว้พระ
แต่พี่แขกก็มีน้องจุ้งจานึกออกปะ น้องจุ้งจาพี่แขกอ่ะ ซึ่งก็เป็นงูเดียวที่มีเพราะได้มาโดยได้มาโดยของขวัญนึกออกไหม แล้วก็สถาปนาความเชื่อไปบนจุ้งจาแล้วและพี่แขกก็ต้องบอกทุกคนที่เข้ามาในบ้านพี่แขกว่า
อืมอืม ครับ
พี่แขกตกกระไดพลอยโจรไปแล้วแล้วพี่แขกก็ไม่อาจจะรู้ได้ว่ามันจริงหรือไม่จริงแต่ก็ต้องทำไปเพื่อความสบายใจของตัวเองแต่ก็ไม่ได้ขยายขอบเขตของการมูคือหนึ่งพี่แขกไม่ดูดวง
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน อืม อืม
ไม่ดูดวงไม่ว่าจากไพ่ไม่ว่าจากดวงผูกผูกอะไรนะผูกดวงแบบไม่ดูเลยโดยเด็ดขาดเพราะว่า
อ่า อ่าอ่า
ไม่รู้จะดูไปทำไมคุณอั๋นคือดีดีมันก็ต้องดีอยู่แล้วอะนึกออกปะถ้าดี
อืม
eventually เรื่องดีๆมันก็เกิดขึ้นกับเราอยู่แล้วแต่ถ้ามันไม่ดีก็ไม่รู้ว่ามันจะแก้ไขยังไง
อืม
แล้วเวลาเราไปดูดวงอะมันจะพลวันพลเกคุณอั๋นไปแก้ตรงนั้นไปกระทบตรงนี้แล้วก็ต้องตามไปแก้ตรงนั้นพอไปแก้ตรงอีกจุดหนึ่งก็จะมากระทบอีกจุดหนึ่งก็ต้องตามไปแก้ไปเสริมแก้แก้เสริมเสริมกันอย่างเงี้ยไม่มีที่สิ้นสุดแล้วพี่แขกก็เห็นวงจรทุนนิยมของการแก้แก้เสริมเสริมอันเนี้ยว่าท้ายที่สุดอะก็เป็นห่วงโซ่อุปสงค์อุปทานอันไม่มีจุดจบ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ